ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้ Home of Know จะมีอะไรมานำเสนอ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ไอเดียห้องครัวสไตล์สแกนดิเนเวีย ครัวสีขาวโปร่งสว่าง ทำอาหารในบรรยากาศสุดอบอุ่น เอกลักษณ์ของการตกแต่งสไตล์สแกนดิเนเวีย คือความอบอุ่น เรียบง่าย และความโปร่งสว่าง ที่ใช้องค์ประกอบการตกแต่งจากธรรมชาติเป็นหัวใจหลัก ซึ่งไอเดียการตกแต่งสไตล์นี้ก็สามารถเข้าได้กับทุกห้องในบ้าน รวมไปถึงห้องครัวด้วยค่ะ แล้ววันนี้ช่อง Home of Know จะพาเพื่อนๆไปชม ห้องครัวสไตล์สแกนดิเนเวีย ตัวอย่างจัดวางการตกแต่งพื้นที่ ทำอาหารได้รับแรงบันดาลใจจากประเทศแถบยุโรป จะมีไอเดียไหนถูกใจเพื่อนๆบ้าง ไปตามชมกันได้เลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบสาระและไอเดียที่ช่อง Home of Know มานำเสนอในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Home of Know ด้วยนะคะ